ธรรมะสวัสดี ใน ภาคค่ำ กับท่านผู้ฟังที่ สนใจเข้ามาสดับรับฟัง สารธรรม กับ การมา สดับรับฟัง ในหมวดเรื่องของ อายตนะ ประการ ที่หนึ่ง ก่อนจะถึงอายตนะ ก็จะมากล่าวถึง เรื่อง ของ อาสวะ นะแต่ก่อน เพราะว่าอาสวะ กับ อายตนะใน จะไปด้วยกัน ก็จะก่อนจะเกิดอาสวะใน ในอายตนะ นั้น ก็จะต้อง ต้องมีก่อนเพราะว่า ใน อายตนะนั้นท่านบอกว่า มีอายตนะภายนอก หกประการ อายตนะภายใน ก็หกประการ รวมด้วยกันก็ อายตนะมีสิบสอง ทีนี้ ใน อายตนะสิบสองประการนั้น การที่จะ แสดงอาการออกมาเนี่ยคือ ความรู้สึก อาการที่แสดงออกก็จะ ต้อง ผ่านทาง อายตนะก่อน ในอายตนะภายในท่านก็บอกว่า จะมี ตา หูจมูกลิ้นกายใจ นี่ในส่วนของ อายตนะภายใน อายตนะภายในนี่ก็แยกถ้า เป็น ทางพระ นะ เรียกว่ารูปภายในก็ได้อายตนะภายในก็ได้ นะในอายตนะภายในก็พูดไปแล้วในเบื้องต้นเป็นภาษา ที่เราเข้าใจง่ายคือภาษาไทย ภาษาไทยตาเรียกว่าภาษาบาลีแปลว่าจักษุ คือตานั่นแหละ โสตะก็คือหู ขานะก็คือจมูก ชิวหาคือลิ้น กายะคือกายนั่นแหละครับ มนะก็คือใจเนี่ยเรียกว่า อายตนะภายใน ในส่วน ส่วนแรก ส่วน ในที่สอง อายตนะที่สองท่านเรียกว่า อายตนะภายนอก ก็จะมีภายในกับภายนอก นะครับ ถ้า ภายนอกสิ่งที่เรามองเห็นก็คือนี่นั่นแหละครับ รูป เสียงรูปที่เห็นนั่นแหละครับ เสียงที่ได้ยินกลิ่นที่ได้ ดม รส ที่เราได้ลิ้มลอง สัมผัสสิ่งที่เราได้สัมผัส อารมณ์ที่เรากระทบเหล่านี้นะครับ ท่านเรียกว่าอายตนะ ภาย ภายนอกนะครับ ในส่วนเหล่านี้แหละครับเนี่ยทำให้เรา มีความกระทบรู้สึกกันได้ ผ่านในสิ่งเหล่านี้แหละครับ ถึงทำให้เกิดภาวะ อาการแสดงออกมานะครับ ภาวะเหล่านี้ก็ ทำให้ สร้างความ เขาเรียกว่าอาการแสดงออกหรือความรู้สึกนั่นแหละภาวะออกมานั่นเองครับ มี ความรู้สึกที่กระทบ กันนะครับคือเหมือน เหมือน ตา กระทบรูปนะ ตากระทบรูปอย่างเงี้ย หูกระทบเสียงอย่างเงี้ยนะครับ หูกระทบเสียง ก็ จะเกิดความรู้สึกเหมือนกันได้ยินอย่างเงี้ย จมูกได้ ดมกลิ่นกระทบ กลิ่นเนี่ย นะ ลิ้นได้ ลิ้มลองรสอาหาร กายที่ได้สัมผัส นะครับ ความ นุ่มความนิ่มนวลอะไรเหล่านี้นะความพอใจ คือความพอใจไม่พอใจอะไรใจ ใจที่เรา สัมผัสในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ ดีอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ดีอารมณ์ร้ายใจดีใจร้ายเหล่านี้นะครับ นี่แหละครับก็เรียกว่า เพราะว่าอายตนะภายในกับภายนอก มาบรรจบหรือกระทบกันตากระทบรูปหู กระทบเสียงจมูกกระทบ กลิ่นลิ้นกระทบรสใจกระทบความสัมผัสใจกระทบอารมณ์เหล่านี้นะครับ ก็จะแสดงอาการออกมา ถูกใจไม่ถูกใจ นะ ถ้าถูกใจก็ได้ตามใจที่ต้องการ ถ้าไม่ถูกใจก็ได้ในสิ่ง ที่ใจไม่ต้องการแล้วนี้นะครับ อย่างเช่น ตาได้กระทบรูปที่สวยบ้างไม่สวยบ้างก็เกิดความสนใจไม่สนใจอย่างเงี้ยนะ หูกระทบเสียงได้ยินเสียงดีเสียงไม่ดีก็เกิดความชอบใจไม่ชอบใจอย่างเงี้ยนะ กลิ่นได้ได้กลิ่นที่หอมมาก นะที่ไม่หอมบ้าง ถ้าหอมก็ชื่นใจถ้าไม่หอมก็ไม่ชื่นใจอย่างเงี้ย ลิ้นที่ได้รับรสนะครับกระทบรสถูกใจถูกใจก็เกิดรสอร่อย ถ้าไม่ถูกใจก็รสก็จะไม่อร่อยอย่างเงี้ยนะครับลิ้นได้รับรส กายที่กระทบหรือสัมผัสในความ ความนุ่มความ นุ่มนวลนะความ นุ่มนวลเหล่านี้นะครับสัมผัสความนุ่มนวลก็เกิดความพอใจไม่พอใจ เกิดความนุ่มนวลก็พอใจเกิดความ ไม่นุ่มนวลก็ไม่พอใจ อารมณ์ที่กระทบที่ได้รับอารมณ์ที่กระทบก็จะเกิดอารมณ์ที่ดี นะอารมณ์ที่พอใจ นะไม่พอใจอารมณ์ที่ร้ายก็ไม่พอใจคืออารมณ์ร้าย ก็แสดงอาการออกมา ถ้าอาการภายนอกนี่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าจะแสดงออกมาไม่มาก ห้าถึงสิบ เปอร์เซ็นต์ นะแต่ที่จะเน้นก็คืออาการภายในนะครับ ในอาการภายในนี่แหละครับส่วนใหญ่ก็จะแสดงออกมามากนะครับแสดงออกมาประมาณ เก้าสิบถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือว่ามาก นะ ในอาการ ภายในนะครับที่แสดงออกมานี่แหละ ท่านเรียกว่า อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นอาสวะก็ได้ที่แสดงออกมาภายใน ซึ่งใน อาสวะเหล่านี้ก็ โดยความหมายก็มีหลายใน มีอยู่ ในอาสวะสามก็มี ในหมวดของอาสวะสาม ในหมวดอีกหมวดหนึ่งอาสวะมีสี่ก็มีนะแล้วแต่ เราจะเลือกถูก ทั้ง สองหมวดเลยก็ได้นะ อย่างอาสวะ สามก็คือโดยความหมายอาสวะในที่นี้ก็คือ ความเสียหายความเดือดร้อนหรือโทษทุกข์เหล่านี้ก็เรียกว่าอาสวะ อีกในหนึ่งอีกในหนึ่งก็คือน้ำดองอันเป็นเมรัยเช่นปุปผาสโวงานน้ำดองดอกไม้ หรือผลาสโวน้ำดองผลไม้แบบนี้เนี่ยเรียกว่าอาสวะ อีกในหนึ่งส่วนที่สามนะอีกในหนึ่งก็เรียกว่า กิเลสก็ได้เนี่ยตัวนี้กิเลสที่ หมักหมมหรือดองอยู่ในสันดาน ไหลซึมซ่านไป ย้อมจิตเมื่อประสบอารมณ์ต่างๆนี่ แต่ ถ้าโดยโดยในนี้ก็คือเน้นที่ อาสวะกิเลสที่หมักหมมหรือดองอยู่ในสันดาน ไหลซึมซ่านไปย้อมจิตเมื่อประสบอารมณ์นะครับอาสวะสามนี้ครับ ในอาสวะสามนี้ก็จะพูดถึงกามาสวะอาสวะก็คือกามนั่นแหละครับในหนึ่ง อีกในหนึ่งภาวาสวะนะครับภาวาสวะคือ อาสวะคือภพนะ ในที่สามก็อวิชชาสวะอาสวะคืออวิชชาความไม่รู้นี่อาสวะสามนี่จะพูดถึงอาสวะกิเลสที่ หมักหมมหรือดองอยู่ในสันดานไหลซึมซ่านไปย้อมจิตเมื่อประสบอารมณ์นะก็จะพูดถึง อารมณ์ภายในอาการที่แสดงภายใน ส่วนหมวดอีกหมวดหนึ่งอาสวะในตัวนี้ก็กามาสวะคืออาสวะคือกามนั่นแหละ รูปกามกามมคุณทั้งห้านะครับ เนี่ยเรื่องกาม รูปเสียงกลิ่น รสสัมผัสนั่นแหละ รูป เสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยเรียกว่า กามาสวะหรือกามก็ได้กามที่ได้สัมผัส นี่ในหนึ่ง ภาวะสวะคืออาสวะคือภพนี่ในหนึ่งทิ ทิฏฐาสวะ อาสวะคือทิฏฐินี่ในหนึ่ง อวิชชาสวะคืออาสวะคืออวิชชาเนี่ย ถ้าโดยอาสวะจะมีโดยใน มีอาสวะสามกับอีกหมวดหนึ่งคืออาสวะสี่ก็รวมเป็นเจ็ดนะอาสวะมีหลายในนะครับ แต่พูดโดยความหมายนะอาสวะตัวนี้ก็จะพูดถึงกิเลส อาสวะที่หมัก หมักหมมหรือดองอยู่ในสันดานไหลซึมซ่านไปอย่าง ไปย้อมจิตนั่นแหละครับไปย้อมจิตประสบอารมณ์ในที่ไม่ดีอย่างที่กล่าวในเรื่องอายตนะ ของเราไปเมื่อสักครู่นะครับ ตากระทบรูปสวยไม่สวยเกิดความ ถูกใจไม่ถูกใจสนใจไม่สนใจนะครับ เสียงที่กระทบอาจจะเสียงดีเสียงไม่ดีเกิดชอบใจไม่ชอบใจ จมูกได้กระทบหรือได้ดมกลิ่นหอมกลิ่นไม่หอมกลิ่นหอมชื่นใจบ้างกลิ่นไม่หอมก็ไม่ชื่นใจอย่างเงี้ยนะครับ หรือลิ้นรสลิ้นที่เราไปรับรสก็จะถูกใจถูกใจก็จะรสอร่อย ถ้าไม่ถูกใจรสก็ไม่อร่อยอย่างเงี้ยใจที่สัมผัสในสิ่งที่เราพอใจไม่พอใจ ถ้าเราสัมผัสที่นิ่มนวลก็เกิดความพอใจ สัมผัสในใจที่สัมผัสไม่ถูกใจหรือมือไปสัมผัสที่สิ่งที่แข็งกระด้างก็ไม่พอใจ แม้แต่ใจที่เรา นะไปกระทบอารมณ์ ถ้าใจอารมณ์ดีเราก็เกิดความดีใจพอใจ ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็อารมณ์ร้ายใจร้ายเกิดขึ้นได้เหมือนกัน อาสวะเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นภายใน ซึ่งส่วนใหญ่อาการภายในจะแสดงออกมามา มาถึง เก้าสิบ ถึง เก้าสิบ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้มาก ก็มีด้วยกัน นะครับเจ็ดอาการนะท่านมาอย่างนั้น ในครูบาอาจารย์ที่ ไปค้นหา แล้วก็มากล่าวพูดคุยให้เราฟัง อาการภายในที่แสดงออกมานะครับ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มีเจ็ดอาการก็คือหนึ่ง นะเราจะแสดงออกมาอาการแบบว่าไม่รับผิดชอบ เห็นอะไรก็ยากมันยากเราจะแสดง ซึ่ง เราไม่ควรกล่าวออกมาหรือไม่ไม่ควรแสดงออกมา จะเป็นผลที่ไม่ดีผล ที่เสีย เป็นทุกข์เป็นโทษไป อาการภายในที่สองคือสงสัยตัวเองนะก็ไม่ควรแสดงออกมา อาการที่สามคือ เอาใจ ชาวบ้านอย่างเงี้ย ก็อย่าไปใส่ใจมากนะเพราะว่านานาจิตตังอย่าคิด เขาจะคิดอย่างไรก็เรื่องของเขานะ การต่อมาการที่สี่ควบคุมชีวิตเราได้ไหมนะก็อย่าไปบ่นอย่าไปเครียดนะควบคุมชีวิตไม่ได้ อาการต่อมาครับไม่ใช่นะในความสามารถนะอันนี้ก็อย่าไปพูดถึง คือรอให้โชคช่วยเลยเลยอย่าไปกล่าว การต่อมาคือไม่กำหนดขอบเขตตัวเองเนี่ย นะก็อย่าไป แสดงออกมา และต่อมานะลึกๆกลัวว่าจะไม่สำเร็จเนี่ย คืออาการที่หลายคนไม่ควรแสดงออกมาจะเป็น นะผลกระทบ นะที่มีอาการที่ไม่ดีอาการภายในที่แสดงออกมาจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ เพราะว่า อาการเหล่านี้เนี่ย เป็นความเสียหายความเดือดร้อนและมี โทษมีทุกข์นะครับใน นะ เจ็ดอาการเหล่านี้ที่แสดงออกมาภายใน แต่เราปลูกฝัง ใน สิ่งเหล่านี้ให้เรา มีความรับผิดชอบสูงไม่สน ไม่สงสัยตัวเองเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ไม่เอาใจ คนภายนอกคือชาวบ้านมากเกินไป แล้วเราสามารถควบคุมชีวิตเราได้นะ เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ เรา มีข้อกำหนดขอบเขตตัวเองได้ก็คือให้กำลังใจว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้นะ เราเพราะว่าการพัฒนา เราไม่มีขีดจำกัดฝึกอย่างไรได้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็เราก็อย่าไปกลัว ว่าจะไม่สำเร็จ ถ้าเราได้ลงมือทำ คิด นะ ได้คิด ได้แก้ไขปัญหาได้พูด นะได้กระทำแสดงออกมานะความสำเร็จไม่สำเร็จนั้นเป็นผลที่ที่เราได้คิดได้พูดได้กระทำได้แสดงออกมา สำเร็จ ไม่สำเร็จก็คือประสบการณ์ที่เราได้กระทำลงไปแล้วนะครับ ก็จะ ทำให้เรามองเห็นปัญหาหลายๆอย่างเราก็สามารถแก้ปัญหาเหล่านั้น ที่เฉพาะหน้าที่เห็นกับตัวเราได้เฉพาะตัวนะ อาจจะแก้ปัญหา นะได้ดี ที่สุดนะที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้นะเพราะว่าเราก็ใช้เหตุการณ์ประสบการณ์ตรงหน้าและแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ที่เขาเรียกว่าใช้วิกฤตให้เกิดโอกาสนะก็ฝากแง่คิดเล็กๆน้อยๆให้กับท่าน ผู้ที่เข้ามารับฟัง เพื่อ ได้สาระประโยชน์ไม่มากกับ น้อยนะครับในเรื่องของ ทั้ง อายตนะ สิบสองประการคืออายตนะภายนอก อายตนะภายในแล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับอาสวะ ที่แสดงออกมานะครับอาสวะก็คือ นะครับ ความเสียหายความเดือดร้อนหรือความโทษทุกข์เหล่านี้ หรือ อาสวะก็คือกิเลสที่หมักหมมหรือดองอยู่ในสันดานไหลซึมซ่านไปย้อมจิตเมื่อประสบอารมณ์เหล่านี้นะครับ เน้นว่าให้เรา มองเห็นนะในกามาสวะ นะครับภาวสวะอา วิชาสวะนะครับแม้แต่กามาสวะภาวสวะทิฏฐาสวะนะครับแล้วก็อวิชชาสวะ มองออกเราก็จะหาแนวทางเพื่อ ป้องกันนะครับให้เรา ศึกษาได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นเข้าไปโดยอาศัย ความรู้ที่มองเห็น ภายในอายตนะของเราทั้งสิบสองประการก็คือ อายตนะภายใน กับอายตนะ ภายนอกนะอายตนะ ช่องทางกระทบทั้งสิบสองอย่างนะครับ ที่เราได้เห็น ได้ฟังได้ ดมกลิ่นได้ลิ้มรสกายสัมผัสและอารมณ์ที่กระทบเข้ามา ก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังได้พินิจพิเคราะห์พิจารณา ให้ เกิดประโยชน์ได้สติปัญญา มากที่สุดกันแล้วกันขอให้ทุกท่าน มีความสุขประสบกับความสำเร็จในชีวิตทุกคนทุกท่านนะครับขออนุโมทนาสาธุครับผม